กระทรวงพาณิชย์เดินหน้าฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และขยายโอกาส
ต้องขอขอบคุณท่านนายกแพทองธารนะครับ ที่กรุณามอบหมายงานให้ผมมาดูแลเนี่ยกระทรวงพาณิชย์บางส่วนก็เป็นของท่านรองนายกภูมิธรรมที่ท่านเคยทำไว้เราก็จะสานต่อนะครับขณะเดียวกันก็เพิ่มบางเรื่องเข้าไป
นโยบายทั้ง สิบ ข้อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประกอบไปด้วย หนึ่ง การลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ และขยายโอกาสให้พี่น้องชาวไทย สอง การทำให้เกิดความสมดุลระหว่างผู้บริโภค เกษตรกร และผู้ประกอบการ สาม การทำงานเชิงรุกระหว่างพาณิชย์จังหวัดและทูตพาณิชย์ สี่ ปรับปรุงแก้ไขข้อจำกัดของกฎหมายที่ล้าสมัย ห้า ขับเคลื่อนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก หก ผลักดันการส่งออกและพัฒนาระบบโลจิสติกส์ เจ็ด ผลักดันการใช้ประโยชน์จากข้อตกลงการค้าเสรีหรือ เอฟ ที เอ แปด พานักธุรกิจไทยไปบุกตลาดต่างประเทศ เก้า ปรับโครงสร้างการส่งออกให้ทันสมัย และ สิบ ส่งเสริมการเข้าถึงตลาดสินค้ารักสิ่งแวดล้อม
ผมเองก็จะใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ